สรุปกันอีกครั้งนะสำหรับใครนะครับที่อยากได้ skin ของ Liliana ในราคา 890 คูปองนะตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นอยู่นะ 705 บาทนะเอาไปเลย 900 คูปองนะครับ ใครสนใจแคปหน้านี้กับคอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้แล้วก็ส่งไปที่เพจ Ten Good Shop ได้เลยนะครับ
สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนก็ที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
และมันก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับ skin นี้ของ Liliana นะครับสำหรับใครที่รออยู่นะครับตอนนี้มันกลับมาแล้วนะครับและมาพร้อมกับโปรโมชั่นของผมที่ลดพิเศษนะครับ skin นี้จะอยู่ที่ 890 คูปองใช่ไหมสมมติคุณซื้อไปแล้วคุณจะได้กรอบโปรไฟล์ด้วย แต่สมมติคุณเติมกับผมตอนนี้นะครับ ผมลดเลยนะครับ 705 บาทนะครับได้ไป 900 คูปองครับนี่นะครับใครอยากได้นะครับแคปหน้านี้นะครับกับคอมเมนต์ของผมในช่องนะ แล้วก็ส่งไปในเพจ Tengoty Shop ได้เลยนะครับผมเติมเองนะครับผมพี่ครับทำไมของพี่มันถูกกว่าที่อื่น บางคนนะบางคนก็บอกว่าถูกกว่าที่อื่นจังเลย ก็คือแบบว่ากำไรน้อยนั่นเองนะครับเมื่อวานมีคนบอกว่าพี่ครับ ผมก็อยากเติมพี่อยู่หรอกแต่ว่า ผมกลัวพี่ดึงคูปองคืนนะฮะอันนี้ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้ของผมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดึงคืนได้นะเพราะว่าผมเนี่ยไอ้เคสที่มันโดนดึงคืนอ่ะก็คือเคสที่เรานะครับผมเนี่ยเอารหัสคุณมาปุ๊บแล้วผมก็เอารหัสคุณเนี่ยไปเติมในเว็บนอก ไปเติมในที่อื่นอ่ะต่างประเทศอ่ะโดยการใช้การมุด VPN อะไรต่างๆนานานะครับซึ่งบางทีเนี่ยสมมติ คนแบบคนตรวจสอบเขาตรวจสอบเจอใช่ไหมเขาจะมีการดึงคืนนั่นเองนะครับแต่ว่าของผมเนี่ย มันเติมอยู่ที่ไทยใช้ Open ID นะครับคือคุณไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลยแหละคือเติมไปแล้วเนี่ยได้แบบได้ไปเลยไม่มีการดึงคืนแน่นอนนั่นเองนะครับเพราะว่าไอ้พวกการเติมระบบผ่านOpen ID เนี่ยมันลิงก์กับของ GM เหมือนกัน เพราะว่าเพจหลักของ Garena เองเนี่ยก็เติมแบบ Open ID เหมือนกันเป็นบริษัทเดียวกันนั่นเองนะครับก็เป็นโปรโมชั่นเดียวกันละกัน สมมติคุณแบบว่าเติมกับ Garena กำไรก็เข้า Garena นะครับแต่เมื่อคุณเติมกับผมอ่ะก็จะแบ่งกำไรให้คุณส่วนผมอ่ะเอากำไรนิดเดียว <laughs> ไม่เชื่อนะคุณลองไป search ในเพจ Garena ROV Thailand เอ้ยไม่ใช่เพจเติมเกมของ Garena ดูนะเพราะคุณก็เทียบ rate ราคาดูนะว่าจริงๆเนี่ยมันก็ใกล้ๆกันแต่ผมมันจะถูกกว่าประมาณ20 บาท 30 บาท ประมาณนี้เพราะว่าไอ้ส่วนต่างตรงนั้นอ่ะถ้าสมมติคุณจะเอาเข้า Garena สมมติคุณเติมกับผมอ่ะผมจะให้คุณ แล้วผมก็จะเอาส่วนแบ่งนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับสมมติใครแบบว่า เติมเกมบ่อยคุณจะรู้ว่าผมกำไรนิดเดียวจริงๆนะครับประมาณนี้โดนสำหรับวันนี้นะครับก็เอาไปเลย705 บาท เอาไป900คูปอง หวาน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 โอเคสำหรับกิจกรรมนี้นะครับกล่องจัดเต็มดาวินอีกกิจกรรมหนึ่งนะกันคือกล่องเนี่ยมันสมมติคุณเปิดครบ 50 กล่องหรือว่า 300 คูปองนะคุณจะได้เป็นตรา skin ก็สามารถเลือก skin หนึ่งได้นะครับก็ได้แก่ skin ของดาวิน White Tiger กับ skin ของไวโอเลตนะครับเลือกได้1 skin นั่นเองนะครับพี่มีไหมนะฮะมีครับผมว่าทุกคนไปดูแล้วกันเพราะแต่ก่อนเนี่ย แต่ว่าผมอยากจะบอกนะผมไม่ได้จากกิจกรรมนี้นะ ผมไม่ได้จากกิจกรรมเปิดกล่องนะผมได้จากกิจกรรมวงแหวนเวทดาวิน White Tiger เนี่ยนะครับก็คือ เปิดใช้คัมภีร์ขั้นสูงหรือคัมภีร์พิเศษไม่รู้นะ แต่ว่าผมไปจัดมาแล้วนี่ไง ซูก้า ดาวินไทเกอร์ฮันเตอร์นี่นะครับ มาพร้อมกับท่าเต้นเลยนะ ผมจะใส่สุดอยู่แล้วนะฮะ คือ skin ที่ผมอยากได้แล้วผมใส่สุดอยู่แล้วนะครับท่าเต้นท่านี้ นี่ แต่กรอบโปรไฟล์ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า แต่ว่ารูปโปรไฟล์ผมมีนะ อันนี้ไง เป็นวิบับให้ทุกคนดูดิ แต่กรอบโปรไฟล์ของกิจกรรมนี้ผมไม่เคยได้นะ แต่ว่าผมก็คืออะไรที่มันแบบเป็นแบบยิบย่อยๆผมก็จัดหมดนะครับ มันก็จะแบบตากระพริบแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยดีนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะซื้อในกล่องนี้ผมก็ ต้องขอบอกว่าสมมติอ่ะเดี๋ยวผมเปิดดูแล้วกัน สมมติคุณเปิดไปเนี่ยมันจะสุ่มของรางวัลให้คุณได้ บางทีคุณอาจจะไม่ได้ skin เลยก็ได้นะ คุณอาจจะได้พวก เป็นอะไรไปไม่รู้อ่ะ เข้าใจปะนะครับเนี่ยสมมติคุณเปิดไปมันจะเป็นแบบพวกนี้นะครับ มีพวกชุด violet เอฟเฟกต์วงเอฟเฟกต์ warp สติกเกอร์ บางทีก็เช่า บางทีก็ถาวรนะครับ หรือบางทีก็ได้ดาบพิเศษด้วยนะครับแล้วก็มีกรอบโปรไฟล์ Valor Pass season 31ด้วยนะ ส่วนตัวผมอยากจะให้ทุกคนรอพวกวงแหวนเวทดีกว่านะ ถ้าสมมติคุณจะเอากิจกรรมนี้จากดาวินไวเทเกอร์นั่นเองนะครับผม เปิดเลย รู้สึกว่าอะไรนะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นของเช่านะ โอเคได้สติกเกอร์ของซูก้า7วันนะครับ บอกแล้ว ให้รอทุกคนลองแหวนเวทดีกว่าสำหรับใครที่รอแหวนก็จัดเลยนะครับวันนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สรุปกันอีกครั้งนะสำหรับใครนะครับที่อยากได้ skin ของ Liliana ในราคา 890 คูปองนะ ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นอยู่นะ 705 บาทนะครับ เอาไปเลย 900 คูปองนะครับ ใครสนใจแคปหน้านี้กับคอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้แล้วก็ส่งไปที่เพจ Ten Good Shop ได้เลยนะครับ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะให้ กำไรกับใครนะครับ คุณสามารถให้กำไรกับ GM ก็ได้ หรือว่าคุณจะสามารถให้กำไรกับผมแล้วก็แบ่งคุณก็ได้ นี่แฟร์ๆทั้งคู่เลือกเอาละกันไม่ได้คอนเตอร์ตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันผมบ๊ายบาย